สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโดนทิ้ง React สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับวงที่ทำความรู้จักไปเมื่อไม่นานนี้เองนะครับเป็นวงบอยกรุ๊ปนะ กระแสตอบรับเนี่ยโอ้โหดีมากเลยนะครับ ขอบคุณชาวกระดัดด้วยนะครับผม ก็บอกชื่อกลุ่มแฟนคลับแล้วนะครับ แน่นอนครับวันนี้เราอยู่กับ seventeen
I'm ready to love. I'm ready to love.
กับ comeback เพลงล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่า Ready to Love นะครับผม ดูจากภาพคอนเซปต์แล้วนะครับ ค่อนข้างจะหวานเจี๊ยบเลยนะเพลงนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วนะ ก็ไปรับชมกันเลยครับผม ก่อนจะรับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะครับผม ก็ผมยังจำชื่อ member ได้ไม่หมดครับ ต้องขออภัยชาวกระดาษด้วยนะ แต่ว่าผมจะใช้ เอ็ม วี นี้แหละเป็น เอ็ม วี ทำความรู้จักแบบจริงจังนะ เดี๋ยวดู reaction ไปก่อนแล้วก็ไปดู member ทีหลังครับ ไป Ready to love
I'm ready to love.
no หวานเจี๊ยบ เออเป็นเพลงแบบว่า เพลงช้านะ กึ่งกึ่งกึ่งนะ เพลงกึ่งกึ่งช้า แต่มันน่าจะไม่ได้เต้นหนักนะเพลงนี้ หล่อเท่กันทุกคนนะแบบ ว่าไงดีลุคแบบสุภาพบุรุษอะ เย้คุณ leader มาในลุคผมยาวนิดนึงนะ ซึ่งกว่า แต่คนใส่เสื้อกล้ามเมื่อกี้เกินไป ชุดแบบว่า คนนี้ก็ใช้เล่นว่ะผมม่วงเมื่อกี้ อูจี อ่า vernon จริงด้วยปกคลิปใช่ vernon ปะ ใช่แหละ ดีเอท ปะ seventeen นี่ได้ทุกแนวอยู่แล้วนะจริง หวานเจี๊ยบสนุกเต้นหนักอะไรงี้ได้หมด อ้าวนึกว่านึกว่า เอส คูป ผมเลยชอบสีผมไอ้นี่มากเลย ดี เอ ใช่ปะ อืม Seungkwan หล่อขึ้นเป็นกอง มีฝนตกนะมัน มัน Ready to Love นี่มันเพลงยังไงวะ <laughs> เพลงแบบว่าช้ำรักหรือเปล่า โอ้โหตกหนักเกินฝนตกหนักเกินเดี๋ยวก่อน โอ้โห ช่ำ คือแบบว่า ลุคแบบว่าสุภาพบุรุษกันทุกคนจริงๆนะ มา มาทำความรู้จักแบบจริงจังนะฮะ ไปทีละคน Seungkwan อูจี vernon <laughs> เอ่อ คนนี้ผมว่า mingyu พ่อหนุ่มเงยหน้านี่ใครเนี่ยทำไมต้องเงยหน้าด้วย ดีโน่ hoshi หรือเปล่า ไปก่อน อ่านี่โหอันนี้หน้าชัดว่ะ พ่อหนุ่มเสื้อขาวหน้าหล่อคนนี้น่าจะดีโน่นะใช่ไหม ชัวร์ดีโน่ชัวร์คนนี้เสื้อขาวต่อไป คนนี้ hoshi ผมแดงอ่ะ ผมสีม่วงจุน คนนี้น่าจะ wonwoo นะ ใช่ป่าวะ น่าจะ wonwoo นะ wonwoo แล้วคนนี้ อันนี้ jeonghan ใช่ไหมผมยาว ใช่ jeonghan อ่า เร็วเกิน the eight แล้วก็ ก่อน เอส คูป คนนี้ใคร คนนี้ต้องดีโน่แล้วป่ะ คนนี้ดีโน่ ตีไปเลยดีโน่ เอส คูป จบ เหลือใคร คนที่เงยหน้าเมื่อกี้เหลือคนเดียวแล้วปะ เหลือใครอ่ะเมื่อกี้เหลือใคร <laughs> เอ่อ ดี เค เหรอ เอาเป็นว่าผมพูดชื่อใครผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ reaction เพลง Ready to Love ของ seventeen วู้ จากตัว เอ็ม วี นะครับค่อนข้างหวานเจี๊ยบเลยนะเพลงนี้โทนสีนี่โอ้โหพาสเทลชมพูฟ้าอะไรอย่างงี้มาเลยนะ สำหรับตัวเพลงนะครับก็ไม่ได้ถึงกับเร็วมากนะเป็นเพลงแบบกลางๆนะแล้วก็ไม่ได้เต้นหนักนะครับเน้นร้องนะเพลงนี้ แต่ SEVENTEEN เขาก็ได้ทุกแนวอยู่แล้วนะ สุดยอด สำหรับตัว member นะครับถ้าผมพลาดคนไหนไปนี่ขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> คือแบบโอ้สับสนหลายคนอยู่นะตอนนี้รบกวนชาวกระดาษคอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับว่าคนไหนอยู่ฉากไหนนะโผล่ตอนไหนบ้างก็ จะขอบคุณมากเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอันยอง